ถ้าพูดถึงคดีฆาตกรรมดังๆครับของเยอรมนี มันจะมีอยู่คดีหนึ่งที่คนยังพูดถึงจนถึงทุกวันนี้เว้ย เพราะมันทั้งแปลกทั้งน่าขนลุก แล้วมันก็เต็มไปด้วยปริศนาสุดๆครับ ไม่มีใครคาดคิดแต่ว่าบ้านหลังหนึ่งเนี่ยที่อยู่ในกลางชนบทที่เงียบสงบเนี่ยล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติสวยๆ จะกลายเป็นที่เกิดเหตุของคดีสุดสะพรึงนี้ได้ครับ และบ้านหลังนั้นมีครอบครัวเล็กๆที่ดูอบอุ่นดีครับ ไม่มีอะไรผิดปกติเลย แต่สิ่งที่น่ากลัวคือมีใครบางคนเนี่ยที่ไม่ได้รับเชิญ แอบเข้ามาอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ด้วยเว้ย โดยที่ไม่มีใครรู้เลย แล้วเขาอยู่แบบเงียบๆสักพักหนึ่ง ก่อนจะเริ่มวางแผนหลอกให้สมาชิกคนในบ้านครับออกไปที่โรงนาแล้วค่อยๆฆ่าทีละคน จนสุดท้ายไม่มีใครในบ้านรอดชีวิตเลยแม้แต่คนเดียวครับ แล้วคดีเนี้ยมันผ่านไปกว่าร้อยปีนะ แต่คดีนี้ยังไม่มีคำตอบครับ ไม่มีใครรู้เลยว่าฆาตกรคนนั้นเนี่ยเป็นใคร หรือทำไมต้องลงมือแบบนั้น ทั้งนักสืบ นักประวัติศาสตร์ หรือแม้แต่คนทั่วไปเนี่ยก็ยังพยายามหาคำตอบคิดทฤษฎีต่างๆครับ แต่สุดท้ายก็ไม่มีใครไขปริศนานี้ได้ครับ คดีนี้ก็เลยกลายเป็นหนึ่งในคดีที่ลึกลับสุดของเยอรมนีครับ และนี่คือเรื่องราวของคดีฆาตกรรมฮินเทอร์ไคเฟกคดีที่ฆาตกรแอบอยู่ในบ้านก่อนจะไล่ฆ่าคนในบ้านทีละคนครับ ถ้าย้อนกลับไปในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง ครับ มันจะมีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นที่ฟาร์มที่ชื่อว่าฮินเทอร์ไคเฟกเว้ย คือฟาร์มเนี้ยอยู่ทางตอนเหนือของเมืองมิวนิกแถบจังหวัดบาวาเรียที่ประเทศเยอรมนีครับ เป็นฟาร์มชนบทที่เงียบสงบมาก เหมือนอยู่ห่างไกลจากผู้คนสุดๆเลย ฟาร์มแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นแต่ราวปี หนึ่งแปดหกสาม ครับ แล้วใช้ชื่อว่าฮินเทอร์ไคเฟกโดยเป็นการผสมคำสองคำของภาษาเยอรมนีครับ ซึ่งมีคำว่าฮินเทอร์ที่แปลว่าข้างหลังกับไคเฟกซึ่งเป็นชื่อหมู่บ้านใกล้ๆ รวมกันแล้วหมายถึงฟาร์มที่อยู่หลังหมู่บ้านไคเฟกครับ และรอบๆฟาร์มครับก็จะมีแต่ป่าทึบบรรยากาศเงียบจนแทบจะไม่มีเสียงคนเลย ใกล้ๆกับฟาร์มแห่งนี้ครับ มีบ้านหลังหนึ่งตั้งอยู่ เป็นบ้านของครอบครัวกูเบอร์ ซึ่งดูเหมือนจะเป็นครอบครัวที่อบอุ่นธรรมดาธรรมดา และเจ้าของบ้านชื่ออันเดรียสกูเบอร์ อายุประมาณ หกสิบสาม ปีครับ เป็นชาวนา และเป็นเจ้าของฟาร์มฮินเทอร์ไคเฟกนี่แหละ เขาอยู่กับภรรยาที่ชื่อว่าเซซิเลียกูเบอร์ครับ อายุ เจ็ดสิบสอง ปี ทั้งคู่มีลูกสาวที่ชื่อวิกตอเรียกาเบียน อายุ สามสิบห้า ปี ซึ่งเป็นแม่ม่าย วิกตอเรียมีลูกสองคนครับ คนโตเป็นลูกสาว เจ็ด ขวบที่ชื่อว่าเซซิเลียกาเบียน ซึ่งชื่อเดียวกับยายเลยครับ และคนเล็กเป็นลูกชายวัยสองขวบที่ชื่อว่าโยเซฟ รวมทั้งหมดสมาชิกในบ้านนี้มี ห้า คนครับ คือปู่ ย่า ลูกสาว และหลานอีกสองคน และยังมีแม่บ้านที่ชื่อว่าเคสไซลีเกอร์ ที่อันเดียสเนี่ยจ้างมาช่วยงานบ้านอีกคนนึงครับ รวมแล้วบ้านหลังนี้เนี่ยมีคนอยู่ทั้งหมด หก คนครับ ดูเหมือนจะเป็นครอบครัวธรรมดาในชนบทใช่ไหมครอบครัวของอันเดียสนะครับเป็นครอบครัวที่ใช้ชีวิตกันแบบเรียบง่ายมาก อยู่กันอย่างสงบในพื้นที่ชนบทที่ห่างไกลจากตัวเมือง ถึงมันจะอยู่ลึกหน่อย แต่ก็ไม่ได้ลำบากอะไรครับ พวกเขามีฟาร์ม มีที่ดินเป็นของตัวเอง ไม่ได้ยากหรือว่าขัดสนอะไรเลย และโดยรวมแล้วเนี่ยดูเป็นครอบครัวที่อบอุ่นดีครับ มีความสุขดีทุกคน แต่แล้วครับ ความสงบทั้งหมดนั้นมันก็เริ่มสั่นคลอนครับ เพราะวันหนึ่งเนี่ยมันดันเกิดเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นในบ้านหลังนี้เว้ย วันนั้นเนี่ยแคเซนครับแม่บ้านประจำของบ้านเนี่ยกำลังทำงานบ้านอยู่ตามปกติครับ จู่ๆเธอก็บอกว่าได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากห้องใต้หลังคา มันดังขึ้นมาเบาๆครับแล้วมันก็เงียบไปพอสักพักเสียงนั้นก็ดังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก่อนจะเงียบหายไปอีกตาม step เลยคือเธอคิดว่าคงเป็นเสียงหนูวิ่งเล่นอยู่ข้างบนเพราะบ้านชนบทแบบนี้ครับมักจะมีหนูหรือว่าสัตว์เล็กๆอยู่แล้วใช่ไหมเธอก็เลยไม่ได้คิดอะไรมากครับปล่อยผ่านไปแต่พอเวลาผ่านไปหลายวันครับเสียงนั้นก็ยังคงดังขึ้นซ้ำๆเหมือนเดิมเหมือนยังมีอะไรเนี่ยอยู่ข้างบนตลอดเวลาเว้ยจนแม่บ้านคนนี้เริ่มรู้สึกไม่สบายใจครับจนอดคิดไม่ได้ว่าหรือจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เสียงหนูครับแต่มันอาจจะมีอะไรบางอย่างอยู่ในห้องใต้หลังคาก็ได้เธอตัดสินใจไปถามคนในบ้านว่ามีใครขึ้นไปทำอะไรข้างบนห้องใต้หลังคาหรือเปล่าแต่ทุกคนตอบเหมือนกันครับว่าไม่มีใครขึ้นไปนะพอได้ยินแบบนั้นปั๊บแม่บ้านคนนี้ครับยิ่งรู้สึกแปลกใจและเริ่มกลัวขึ้นมาทันทีครับว่าเสียงที่ได้ยินอยู่เนี่ยมันคือเสียงของอะไรกันแน่ถึงแม้ว่าแม่บ้านคนนี้ครับจะยังรู้สึกกังวลกับเสียงแปลกๆที่ได้ยินจากห้องใต้หลังคาแต่เธอก็พยายามทำใจให้สบายครับและคิดในแง่ดีเข้าไว้ว่าเสียงนั้นคงเป็นเสียงของสัตว์ตัวเล็กๆแหละอย่างหนูหรือว่าพังพอนอะไรพวกนี้ที่มันแอบอยู่ข้างบนหรือไม่ก็อาจจะเป็นแค่เธอเนี่ยหูแว่วไปเองครับเธอพยายามคิดหาเหตุผลเพื่อให้ตัวเธอเองเนี่ยรู้สึกกลัวครับแต่พอเวลาผ่านไปเสียงนั้นมันกลับดังขึ้นมาอีกรอบหนึ่งคราวนี้คือมันชัดเจนยิ่งกว่าเดิมเหมือนมีอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ข้างบนนั้นจริงครับความรู้สึกไม่สบายใจของเธอเริ่มกลายเป็นความกลัวขึ้นมาทันทีครับเธอเริ่มคิดแล้วว่านี่มันอาจจะไม่ใช่เสียงของสัตว์ครับอย่างที่เธอพยายามปลอบใจตัวเองมันยิ่งทำให้เธอรู้สึกขนลุกมากกว่าเดิมครับเพราะถ้าไม่ใช่คนในบ้านแล้วเสียงที่เธอได้ยินซ้ำๆนั้นมันคือเสียงของอะไรกันแน่เธอเริ่มคิดในใจว่าหรือจริงๆแล้วเสียงนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เสียงของสัตว์ไม่ใช่เสียงของคนแต่มันอาจจะเป็นบางสิ่งที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ครับจนวันหนึ่งเธอเลยตัดสินใจครับเดินไปหาอันเดรสแล้วบอกตรงๆว่าเธอขอลาออกเว้ยพออันเดรสได้ยินปั๊บก็เอ้าลาออกทำไมเขาก็เลยแปลกใจครับรีบถามทันทีว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงตัดสินใจลาออกแบบนี้แม่บ้านคนนี้ก็เลยเล่าออกมาด้วยสีหน้าที่กังวลครับเธอบอกว่าเธอเนี่ยได้ยินเสียงประหลาดมาหลายวันแล้วเสียงที่มันดังอยู่บนห้องใต้หลังคานั้นมันไม่ใช่เสียงของสัตว์และก็ไม่ใช่เสียงของคนในบ้านด้วยเธอเชื่อว่ามันเป็นเสียงของอะไรบางอย่างครับหรือพูดง่ายๆคือผีครับอันเดสพอได้ยินแบบนั้นปั๊บก็ไม่เข้าใจทันทีว่าทำไมเธอถึงคิดแบบนั้นเขาเป็นคนหัวแข็งประมาณหนึ่งไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้เท่าไหร่ครับแต่สุดท้ายเขาก็ยอมให้เคเซนเนี่ยลาออกไปครับเพราะเห็นว่าเธอเนี่ยคงอยู่ต่อไปด้วยความกลัวไม่ได้จริงหลังจากนั้นครับเคเซนก็รีบเก็บข้าวของแล้วออกจากฟาร์มพิเตอร์ไคเฟกทันทีครับเธอจากไปด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวทิ้งไว้เพียงบ้านหลังนี้ที่มีสมาชิกเหลืออยู่แค่ห้าคนครับเวลาผ่านไปประมาณครึ่งปีหลังจากที่แม่บ้านคนนี้ลาออกไปครับดูเหมือนทุกอย่างในบ้านเนี่ยกลับมาสงบเหมือนเดิมแต่ใครจะรู้ครับว่าเรื่องประหลาดที่เธอกลัวนักหนาเนี่ยมันไม่ได้ติดไปกับแม่บ้านคนนี้ด้วยครับแต่มันอาจจะยังไม่จบเว้ยหลังจากที่แม่บ้านคนเก่าลาออกไปประมาณหกเดือนครับทุกอย่างก็ดูเหมือนจะกลับมาปกติครั้งหนึ่งแต่แล้ววันหนึ่งเนี่ยก็เกิดเรื่องบางอย่างครับที่ทำให้อันเดรสเนี่ยต้องรู้สึกแปลกใจขึ้นมาวันนั้นอันเดรสนะครับออกไปดูฟาร์มเหมือนทุกวันเลยเขาเดินตรวจรอบๆฟาร์มเหมือนตามปกติแต่จู่ๆครับเขาก็สังเกตเห็นว่า มันมีหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งตกอยู่กลางฟาร์มเว้ยและมันเป็นหนังสือพิมพ์จากเมืองมิวนิกซึ่งมันอยู่ห่างออกไปค่อนข้างไกลครับพอหยิบขึ้นมาดูเนี่ยเอ้าหนังสือพิมพ์นี้สภาพใหม่อยู่เลยครับเหมือนมีคนเพิ่งซื้อมาแล้วเอามาวางไว้ตรงเนี้ยพลิกดูไปพลิกดูมาแล้วก็รู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่ของเขาแน่ครับเพราะเขาไม่เคยสั่งหนังสือพิมพ์จากเมืองนี้มาเลยครับแต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าหรืออาจจะเป็นของคนในบ้านหรือเปล่าเพื่อความแน่ใจเขาก็เลยถือหนังสือพิมพ์เนี้ยกลับเข้าบ้านเลยเว้ยแล้วไล่ถามทีละคนว่าใครสั่งหนังสือพิมพ์ฉบับนี้มาหรือเปล่าแต่คำตอบที่ได้ครับกลับมีแต่ไม่รู้ไม่ทราบเซซิเลียที่เป็นภรรยาของอันเดรสนะครับก็บอกว่าไม่ใช่ของเธอแน่นอนวิกตอเรียลูกสาวเนี่ยก็บอกว่าไม่ได้ซื้อส่วนหลานสาวตัวน้อยวัยเจ็ดขวบที่ชื่อเซซิเลียเหมือนกันเนี่ยก็บอกว่าไม่เคยเห็นโยเซฟวัยสองขวบตัดออกไปเลยครับเป็นไปไม่ได้แน่นอนพอทุกคนปฏิเสธหมดครับอันเดรสก็เลยเริ่มคิดว่าเอ๊ะหรือว่าคนส่งไปรษณีย์เนี่ยทำหล่นไว้หรือเปล่าเพราะมันเป็นหนังสือพิมพ์จากเมืองใหญ่ครับแถวนี้ก็อาจจะมีใครสักคนหนึ่งในหมู่บ้านเนี่ยสั่งมาก็ได้สุดท้ายอันเดรสครับก็หยิบหนังสือพิมพ์เนี้ยติดมือออกจากบ้านเลยเว้ยเดินผ่านฟาร์มของตัวเองไปมุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านไคเฟกครับเพื่อถามคนแถวๆนั้นว่ามีใครสั่งหนังสือพิมพ์จากเมืองมิวนิกบ้างหรือเปล่าหรือหนังสือพิมพ์ฉบับนี้เป็นของใครหรือเปล่าแต่เขาไม่รู้เลยว่าหนังสือพิมพ์ธรรมดาฉบับนี้ครับมันกำลังนำไปสู่เหตุการณ์แปลกประหลาดยิ่งกว่านี้หลายเท่าครับพออันเดรสเอาหนังสือพิมพ์นี้ไปถามกับเพื่อนบ้านทุกหลังในละแวกกันครับทุกคนกลับตอบเหมือนกันหมดว่าไม่ได้สั่งหนังสือพิมพ์จากเมืองมิวนิกเลยครับและไม่มีใครรู้จักหรือว่าเคยเห็นหนังสือพิมพ์ฉบับนี้ที่เขาถืออยู่ด้วยซ้ำไปงั้นหนังสือพิมพ์ฉบับนี้มันมาจากไหนกันแน่ใครเป็นคนเอามาวางไว้ในฟาร์มของเขาถึงตัวอันเดรสเนี่ยจะพยายามถามคนหมู่บ้านเท่าไหร่ใช่ไหมเขาก็ยังไม่ได้คำตอบอยู่ดีเว้ยไม่มีใครเคยเห็นหรือว่าอ้างว่าเป็นเจ้าของเลยครับเขาก็เลยปลอบใจตัวเองไปว่าอ๋ออาจจะมีใครบางคนในละแวกนี้เนี่ยสั่งหนังสือพิมพ์ทิ้งไว้แต่บังเอิญไม่อยู่ในบ้านนี้ตอนที่เขามาส่งก็ได้เขาก็เลยได้แต่หวังว่าเรื่องนี้มันคงจะไม่มีอะไรแต่ความหวังของอันเดรสครับมันกลับไม่ได้เป็นอย่างที่คิดครับเมื่อเวลาผ่านไปจนถึงฤดูหนาวครับวันหนึ่งอันเดรสเนี่ยออกไปทำธุระข้างนอกตามปกติเลยอากาศหนาวจัดจนพื้นดินยังปกคลุมด้วยหิมะขาวโพลนครับแต่ระหว่างที่เขากำลังจะเดินกลับบ้านครับเขากลับสังเกตเห็นรอยเท้าแปลกๆเว้ยมันปรากฏอยู่บนหิมะแล้วมันเป็นรอยเท้าที่เป็นสดใหม่มากเหมือนเพิ่งมีคนเดินผ่านมาหมาดๆครับซึ่งรอยเท้านี้เดินออกมาจากป่าทึบด้านหลังฟาร์มครับตอนแรกเนี่ยอันเดรสก็ไม่ได้คิดอะไรมากครับเขาแค่คิดว่าคงมีใครในละแวกนั้นเนี่ยเดินผ่านไปผ่านมานั่นเองแต่พอเขาเดินไปเรื่อยๆครับเขากลับสังเกตเห็นว่าอีรอยเท้านี้เนี่ยมันเดินไปทางเดียวกันกับเขาเลยครับและมุ่งตรงไปยังบ้านของเขาเว้ยอันเดรสเริ่มรู้สึกขนลุกขึ้นมาทันทีครับเขาหยุดมองรอยเท้าที่ทอดยาวไปข้างหน้าแล้วคิดในใจว่านี่มันคือรอยเท้าของใครทำไมถึงมุ่งตรงไปที่บ้านของเขาได้อย่างพอดิบพอดีแบบนี้ครับอันเดรสเดินตามรอยเท้านั้นไปเรื่อยๆครับบนพื้นหิมะที่มันยังดูใหม่และชัดเจนรอยเท้านั้นมันทอดยาวจากในป่าลึกจนมาหยุดอยู่ตรงหน้าประตูห้องเครื่องของฟาร์มพอดีครับและสิ่งที่ทำให้เขาเริ่มรู้สึกแปลกใจก็คือกลอนประตูของห้องเครื่องตอนนี้ครับมันเสียพอดีและมันเปิดปิดไม่สนิทมาหลายวันแล้วครับเขายืนมองอยู่นานครับก่อนจะสังเกตเห็นบางอย่างที่ทำให้หัวใจเต้นแรงครับรอยเท้านั้นเป็นรอยเท้าที่เดินจากป่าเข้ามาถึงหน้าประตูเว้ยแต่กลับไม่มีรอยเท้าเดินกลับออกไปจากห้องเครื่องเลยแม้แต่รอยเดียวครับ อันเดรสพยายามปลอบใจตัวเองครับว่าอาจจะเป็นรอยเท้าของใครบางคนในบ้านก็ได้ เพราะถ้าเป็นคนอื่นที่แอบเข้ามาในฟาร์มเนี่ยมันคงไม่ดีแน่ครับ เขาเดินกลับไปถามทุกคนในบ้าน ทั้งภรรยาของเขา ลูกสาว รวมถึงหลานทั้งสองคนครับว่ามีใครเพิ่งออกไปข้างนอกหรือเปล่า แต่ทุกคนบอกเหมือนกันหมดว่าอยู่แต่ในบ้านตลอดเลย ยังไม่ได้ออกจากบ้านเลย อันเดรสเลยเล่าทุกอย่างให้ฟังครับ ตั้งแต่รอยเท้าที่เริ่มจากในป่า จนมาหยุดที่หน้าประตูห้องเครื่อง เซซิเลียกับวิกตอเรียที่ฟังแล้วก็รีบบอกทันทีว่าไม่ใช่รอยเท้าของพวกเธอแน่นอนครับ เพราะอยู่ในบ้านตลอดเลย ส่วนหลานอย่างเซซิเลียอายุเจ็ดขวบเนี่ยกับโยเซฟวัยสองขวบเนี่ยตัดออกไปเลยครับ เพราะมันคือรอยเท้าของผู้ใหญ่เว้ย ตอนนี้คือสีหน้าของอันเดรสครับเริ่มซีดลง เขาเริ่มรู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่มันไม่ปกติครับ มันต่อเนื่องเกินไป ก่อนหน้านี้ที่มีหนังสือพิมพ์ปริศนา คราวนี้กลับมาเจอกับรอยเท้าลึกลับอีก เขาเริ่มมั่นใจแล้วว่านี่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆครับ อันเดรสเลยรีบเดินไปบอกเรื่องนี้กับเพื่อนบ้านครับในละแวกนั้นเผื่อว่าอาจจะมีใครแถวนี้ครับเป็นคนเดินผ่านไปผ่านมาโดยบังเอิญ แต่หลังจากที่เขาเล่าเรื่องทั้งหมดนี้ให้ฟังครับ ทุกคนกลับยืนยันตรงกันว่าไม่มีใครไปที่ฟาร์มของอันเดรสเลยครับ และนั่นทำให้อันเดรสครับยิ่งรู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัวครับ เพราะถ้าไม่ใช่คนในบ้าน ไม่ใช่เพื่อนบ้าน แล้วรอยเท้านี้เนี่ยมันของใครครับ แล้วอีกอย่างนะ ปกติคือถ้าใครจะมาบ้านคนรู้จักนะครับ อย่างน้อยคือน่าจะต้องบอกก่อนใช่ไหมหรือไม่ก็เคาะประตูเรียกเจ้าของบ้านให้รู้ตัวก่อนว่าจะเข้าบ้านมานะ ไม่มีใครเดินลับๆล่อๆเข้ามาครับ แล้วเดินมาถึงห้องเครื่องของฟาร์มแบบนี้เนี่ย เว้นแต่ว่าคนคนนั้นจะมีจุดประสงค์ไม่ดีครับ ทีนี้อันเดรสเริ่มรู้สึกไม่สบายใจครับ เขาคิดในใจว่าช่วงนี้ทำไมมันมีแต่เรื่องประหลาดเต็มไปหมดเลย ตั้งแต่เรื่องหนังสือพิมพ์จากเมืองมิวนิกที่ไม่รู้ว่าใครเนี่ยเอามาวางทิ้งไว้ จนตอนนี้กลายเป็นเจอรอยเท้าปริศนาอีก แล้วรอยเท้าเนี่ยมันยังเดินตรงมาที่บ้านของเขา แถมไม่มีรอยเดินกลับออกไปด้วยนะ แล้วในคืนวันเดียวกันกับที่เขาเห็นรอยเท้าลึกลับของใครบางคนครับ อันเดรสก็ได้ยินเสียงแปลกๆเว้ยดังออกมาจากห้องใต้หลังคาครับ มันเป็นเสียงกุกกักกุกกัก คล้ายกับว่ามีบางอย่างเนี่ยกำลังเคลื่อนไหวอยู่ด้านบนเว้ย เสียงนั้นดังอยู่สักพักหนึ่งก่อนจะเงียบไปครับ แล้วมันก็ดังขึ้นมาอีก เหมือนมีใครบางคนเนี่ยแอบอยู่บนนั้นจริงครับ อันเดรสเลยเริ่มสงสัยว่าคนในบ้านเนี่ยเขาเนี่ยขึ้นไปทำอะไรอยู่ข้างบนหรือเปล่า แต่พอถามทุกคนดูครับก็เหมือนเดิมครับ ไม่มีใครขึ้นไปห้องใต้หลังคาเลยเว้ยคำตอบนั้นทำเอาอันเดรสถึงกับนิ่งไปครับ เพราะมันทำให้นึกย้อนกลับไปถึงคำพูดของเคสเซนส์ครับ นั่นคือแม่บ้านคนเก่าที่เคยลาออกไปก่อนหน้านี้ เธอเคยบอกว่าได้ยินเสียงแปลกๆจากห้องใต้หลังคาเหมือนกัน แล้วเชื่อว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมีบางสิ่งอาศัยอยู่ครับ ซึ่งตอนนี้อันเดรสเนี่ยกำลังเผชิญกับสิ่งเดียวกันเลย เขาได้แต่หวังในใจว่ามันจะไม่ใช่เรื่องจริงที่เคสเซนส์บอกครับว่าบ้านหลังนี้มันมีผีหรืออะไรบางอย่างอาศัยอยู่ร่วมเลยเว้ย ต่อมาไม่นานครับ อันเดรสก็ตัดสินใจจ้างแม่บ้านคนใหม่เข้ามาครับ เธอคนนี้มีชื่อว่ามาเรียบอมการ์เนอร์ อายุ สี่สิบสี่ ปี เธอเข้ามาทำหน้าที่แทนแคสเซนที่ลาออกไปก่อนหน้านี้ครับ มาเรียเดินทางมาถึงฟาร์มพร้อมกับพี่สาวของเธอ ซึ่งมาส่งถึงหน้าบ้าน ก่อนจะนั่งคุยกันอยู่สักพักหนึ่งครับ และหลังจากที่พี่สาวของมาเรียกลับบ้านในวันนั้นครับ แต่ไม่มีใครรู้เลยว่า หลังจากที่พี่สาวของมาเรียมาส่งมาเรียเนี่ย เธอกลายเป็นคนสุดท้ายที่ได้เห็นคนในบ้านหลังนี้ครับยังมีชีวิตอยู่ครับ วันต่อมาหลังจากที่มาเรียเนี่ยเพิ่งเข้ามาทำงานได้แค่วันเดียวครับ ในคืนวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ในปี หนึ่งพันเเก้าร้อยยี่สิบสอง ครับ อันเดรียสออกจากบ้านไปเพื่อทำธุระตามปกติ แต่หลังจากนั้นครับเขาก็ไม่ได้กลับเข้าบ้านอีกเลยครับ และไม่นานเซซิเลียภรรยาของอันเดรียสครับก็ออกจากบ้านไปเหมือนกัน เธออาจจะตั้งใจออกไปตามหาสามีครับ แต่สุดท้ายก็ไม่กลับเข้าบ้านมาเช่นเดียวกันครับ ต่อมาคือวิกตอเรียครับลูกสาวของทั้งคู่ พอเห็นว่าพ่อแม่ยังไม่กลับมาเนี่ย เธอก็เลยออกไปข้างนอกครับ แล้วเธอก็หายไปเหมือนกัน ไม่มีใครเห็นเธอกลับเข้าบ้านอีกเลยครับ จากนั้นคือหลานสาวของอันเดรียสครับ เซซิเลียวัยเจ็ดขวบก็ออกจากบ้านหลังนี้ไปเพื่อไปตามหาแม่ของเธอเว้ย แต่เด็กน้อยก็ไม่กลับมาเช่นเดียวกันครับ คนในบ้านออกไปทีละคนทีละคน จนสุดท้ายเหลือเพียงแต่มาเรียแม่บ้านคนใหม่กับโยเซฟ เด็กชายวัยสองขวบเท่านั้นครับ มาเรียเริ่มสงสัยว่าทุกคนในบ้านเนี่ยหายไปไหนกันหมดทำไมยังไม่กลับบ้านสักทีหนึ่งทำไมปล่อยให้เธอเนี่ยอยู่กับเด็กเล็กเพียงสองคนครับ เธอตัดสินใจว่าจะออกไปตามหาคนในบ้าน แต่เธอยังไม่ทันจะก้าวออกจากประตูครับ เสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นจากภายในบ้าน และเสียงนั้นไม่ใช่เสียงของเด็กวัยสองขวบครับ มาเรียหันกลับไปหาเจ้าของเสียง แต่ทุกอย่างก็สายเกินไปครับ เสียงกรีดร้องดังลั่นขึ้นภายในบ้าน และในคืนนั้นก็ไม่มีใครรู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นที่ฟาร์มของฮินเทอร์ไคเฟกแห่งนี้เว้ยจากคืนวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมครับ เวลาก็ล่วงเลยมาจนถึงตีสามของวันที่ หนึ่ง เมษายน หลังจากเหตุการณ์ฆาตกรรมผ่านไปได้ไม่นานครับ ก็มีชาวนาคนหนึ่งเนี่ยเดินผ่านมาแถวฟาร์มฮินเทอร์ไคเฟกพอดี เขากำลังจะไปทำงานตามปกติครับ แต่ระหว่างทางเนี่ยเขากลับเห็นร่างของคนสองคนยืนอยู่ใกล้ชายป่าเว้ย ชาวนาคนนั้นรู้สึกแปลกใจมาก จึงพยายามเพ่งมองให้ชัดว่าคือใครครับ แต่ก็ยังเว้นระยะห่างเอาไว้ ไม่กล้าเข้าไปใกล้มากนัก พยายามสังเกตว่าสองคนนี้เนี่ยมาทำอะไรอยู่แถวนี้กลางดึกครับ แต่พอทั้งคู่หันมาเห็นเขาเข้าครับ พวกเขาก็รีบหันหลังกลับแล้วเดินหนีออกไปทันทีครับ ราวกับว่าไม่อยากให้ใครเห็นหน้าพวกเขา ชาวนาคนนั้นจึงรู้สึกว่ามันแปลกครับ เพราะใครกันจะมายืนอยู่ตรงชายป่าตอนนี้ตอนตีสามเว้ย เขาก็เลยเอาเรื่องนี้เนี่ยไปเล่าให้เพื่อนบ้านฟังครับ เพราะมันดูไม่ปกติเอาซะเลย คนสองคนนั้นเป็นใคร ออกมาทำอะไรกลางดึก แล้วพวกเขาเกี่ยวข้องอะไรกับฟาร์มฮินเทอร์ไคเฟกหรือเปล่า และเช้าวันที่ หนึ่ง เมษายนครับ วันเดียวกับที่ชาวนาคนนั้นเห็นคนท่าทางลึกลับครับ มีพ่อค้าขายกาแฟที่ชื่อว่าฮัน และอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าเอ็ดเวิร์ด เดินทางมาที่ฟาร์มอินเทอร์ไคเฟกครับ เพื่อมารับออเดอร์กาแฟตามปกติครับ พอมาถึงปั๊บ ทั้งคู่ก็เคาะประตูบ้านตามหน้าที่ครับ เพื่อรอให้คนในบ้านเนี่ยออกมาสั่งกาแฟเว้ย แต่หลังจากเคาะไปก็ไม่มีใครตอบครับ ยืนรออยู่พักหนึ่งไม่มีใครตอบกลับมา พวกเขาเลยเคาะหน้าต่างเพื่อเรียกดูอีกครั้งนึงครับ แต่ก็ยังไม่มีใครตอบ ฮันกับเอ็ดเวิร์ดก็เลยตัดสินใจครับ เดินวนดูรอบบ้านรอบฟาร์ม แล้วก็เห็นว่าประตูห้องเครื่องของฟาร์มเปิดค้างไว้ครับ แต่พอชะโงกหน้าไปดูครับ แต่พอชะโงกหน้าเข้าไปดูครับ ก็ไม่เห็นใครอยู่ตรงนั้น พอตะโกนเรียกก็ไม่มีคนตอบกลับมาจากห้องเครื่องครับ สุดท้ายทั้งสองคนครับ คิดว่าคงไม่มีใครอยู่ที่บ้านหลังนี้จริงๆ เลยตัดสินใจครับออกมาจากบ้านนั้น เดินทางไปต่อเพื่อรับออเดอร์กาแฟจากบ้านอื่นแทนครับ และไม่นานหลังจากที่พ่อค้าขายกาแฟเนี่ยออกไป ก็มีนักล่าสองคนเดินทางมาถึงฟาร์มฮินเทอร์ไคเฟกเว้ย เพราะตั้งใจจะมาซื้อของบางอย่างจากที่นี่ครับ อาจจะเป็นไข่นมหรือว่าพวกสินค้าเกษตรทั่วไปครับ แต่พอมาถึงปั๊บนักล่าทั้งคู่กลับสังเกตเห็นได้ว่าฟาร์มเนี่ยมันเงียบผิดปกติเว้ย ไม่มีเสียงคน ไม่มีเสียงเครื่องจักร ไม่มีเสียงไก่ขัน ไม่มีควันลอยออกมาจากปล่องเหมือนทุกวันครับและไม่มีใครออกมาต้อนรับเลยแม้แต่คนเดียวพวกเขาเลยคิดว่าคนในบ้านเนี่ยอาจจะออกไปข้างนอกครับก็เลยเดินออกจากฟาร์มมาโดยที่ไม่คิดอะไรครับเหมือนหลายๆคนเนี่ยจะเข้ามาในบริเวณฟาร์มครับแต่คือก็ยังไม่มีใครเจอที่มันผิดปกติเว้ยและในคืนเดียวกันนั้นเองครับก็มีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นใกล้ๆฟาร์มแห่งนี้ครับชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าไมเคิลพอตเคิลเดินผ่านฟาร์มฮินเทอร์ไคเฟกพอดีครับตอนแรกคือเขาแค่เดินผ่านไปตามปกติเว้ยแต่จู่ๆเนี่ยเขาเห็นแสงไฟลุกวาบขึ้นมาเว้ยจากเตาอบภายในบ้านครับไมเคิลหยุดมองอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะได้กลิ่นเหม็นฉุนลอยมาตามลมจากปล่องไฟครับกลิ่นนั้นมันแรงมากจนเขารู้สึกคลื่นไส้และในตอนนั้นเองครับก็มีชายคนหนึ่งเนี่ยอยู่ในลานบ้านครับเขาถือไฟฉายหรือไม่ก็ตะเกียงครับแล้วส่องแสงตรงมาที่หน้าของไมเคิลไมเคิลตกใจจนตัวแข็งครับพออีกฝ่ายหันหลังเดินกลับมาในลานฟาร์มเนี่ยเขาก็รีบวิ่งหนีออกมาทันทีด้วยความกลัวเว้ยเมื่อถึงหมู่บ้านปั๊บเขาเลยรีบเล่าเรื่องทั้งหมดเนี้ยให้ชาวบ้านฟังครับชาวบ้านหลายคนก็รู้เรื่องนี้แต่ชาวบ้านหลายคนบอกว่ากลิ่นเหม็นเนี่ยได้กลิ่นมานานละแต่สุดท้ายมันกลายเป็นแค่เรื่องเล่าครับไม่มีใครกล้าเข้าไปตรวจสอบฟาร์มนี้จริงๆเว้ยว่ามันเกิดอะไรขึ้นในฟาร์มแห่งนี้กันแน่เวลาล่วงเลยมาจนถึงวันที่สองเมษายนครับชาวบ้านหลายคนเริ่มสงสัยแล้วว่าครอบครัวของอันเดรียสเนี่ยหายไปไหนเพราะตามปกติแล้วเนี่ยทุกวันอาทิตย์เนี่ยคนในหมู่บ้านจะมาที่โบสถ์ครับเพื่อเข้าร่วมพิธีมิสซาซึ่งเป็นพิธีสำคัญของชาวคริสต์ครับแต่ในวันนั้นครอบครัวของอันเดรียสครับกลับไม่มีใครไปเลยเว้ยทั้งที่ปกติเนี่ยพวกเขามาเป็นประจำครับแถมวิตเตเรียลูกสาวของอันเดรียสเนี่ยยังเป็นคนร้องเพลงประสานของโบสถ์อีกด้วยจู่ๆคือครอบครัวนี้ไม่มีใครมาที่โบสถ์เลยแม้แต่คนเดียวครับต่อมาวันที่สามเมษายนครับคุณครูที่โรงเรียนของเซซิเลียเด็กหญิงวัยเจ็ดขวบหลานสาวของอันเดรียสครับก็เริ่มสงสัยเหมือนกันเพราะเซซิเลียเนี่ยไม่มาโรงเรียนครับทั้งที่ไม่ได้มีการบอกลาล่วงหน้าเลยยิ่งเมื่อนึกถึงว่าครอบครัวนี้ไม่ได้ไปโบสถ์เมื่อวานครับมันยิ่งทำให้คุณครูเนี่ยรู้สึกแปลกใจมากเว้ยพยายามติดต่อไปที่บ้านหลังนี้เท่าไหร่ก็ติดต่อไม่ได้เว้ยไม่มีใครออกมาตอบและไม่มีใครเห็นคนในครอบครัวนี้อีกเลยครับวันต่อมาวันที่สี่เมษายนครับอัลเบิร์ตฮอฟเนอร์ช่างซ่อมเครื่องยนต์ท้องถิ่นได้มาที่ฟาร์มฮินเทอร์ไคเฟกแห่งนี้เพื่อซ่อมเครื่องยนต์ตามที่อันเดรียสได้นัดไว้ครับแต่พอมาถึงปั๊บอันเบิร์ตกลับไม่พบสมาชิกในบ้านเลยสักคนเดียวไม่มีเสียงคนพูดและไม่มีใครออกมาต้อนรับครับทีนี้อัลเบิร์ตเนี่ยจึงเดินไปเคาะประตูบ้านครับเพื่อบอกให้คนในบ้านรู้ว่าเออฉันมาซ่อมเครื่องยนต์แล้วนะและขออนุญาตเข้าไปซ่อมเครื่องยนต์ครับแต่ไม่ว่าจะเคาะเรียกเท่าไหร่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับมาเว้ยเขาก็เลยยืนรออยู่นานครับเผื่อว่าคนในบ้านเนี่ยอาจจะออกมาข้างนอกครับแต่เมื่อรอได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงก็ยังไม่มีใครกลับมาเว้ยอัลเบิร์ตเลยตัดสินใจครับเดินไปดูที่ห้องเครื่องของฟาร์มและพบว่าประตูเปิดค้างไว้อยู่เขาก็เลยถือวิสาสะเข้าไปซ่อมเครื่องยนต์ตามหน้าที่เว้ยเขาใช้เวลาซ่อมอยู่ราวสี่ชั่วโมงครึ่งครับกว่าจะทำงานเสร็จแต่ตลอดเวลาเนี่ยเขาไม่เห็นสมาชิกในบ้านเลยแม้แต่คนเดียวเว้ยและหลังจากนั้นอัลเบิร์ตก็เก็บของและออกจากฟาร์มฮินเทอร์ไคเฟกไปโดยที่ยังไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับคนในบ้านหลังนี้เว้ยจนกระทั่งเวลาประมาณบ่ายสามโมงครึ่งของวันที่สี่เมษายนครับลอเรนซ์ ชริตเทนบาวเออร์เพื่อนบ้านของอันเดรียสตัวละครใหม่โผล่มาแกเริ่มสังเกตเห็นถึงความผิดปกติในบ้านครับว่าหลายวันมาแล้วเนี่ยทำไมไม่เห็นใครในฟาร์มเนี่ยออกมาเลยด้วยความสงสัยจึงให้ลูกชายวัยสิบหกปีครับที่ชื่อว่าโยฮันกับลูกเลี้ยงวัยเก้าขวบที่ชื่อว่าโยเซฟไปที่ฟาร์มวินเทอร์ไคเฟกแห่งนี้ครับเพื่อดูว่ามีใครอยู่ในบ้านหรือเปล่าส่งเด็กไปดู ทั้งสองคนนี้ไปถึงฟาร์มแล้วก็เดินสำรวจรอบๆครับแต่กลับไม่เจอใครเลยในบริเวณนั้นพวกเขาก็ตะโกนเรียกอยู่หลายครั้งเลยก็ไม่มีเสียงตอบกลับมาสุดท้ายทั้งโยฮันและโยเซฟครับก็รีบกลับไปบอกลอเรนว่าแม่ไม่มีใครอยู่ที่ฟาร์มเลยเมื่อได้ยินแบบนั้นลอเรนเริ่มรู้สึกแปลกใจขึ้นมาทันทีครับเขานึกถึงเรื่องที่ครอบครัวนี้เนี่ยไม่ไปโบสถ์เมื่อวันอาทิตย์แถมช่วงนี้ก็ไม่เห็นออกมาคุยกับเพื่อนบ้านเลยลอเรนจึงไปบอกเพื่อนบ้านอีกสองคนครับที่ชื่อว่าไมเคิลเพลและเพื่อนบ้านที่ชื่อว่ายาขอบซิกซึ่งทั้งคู่ก็ยืนยันตรงกันว่าไม่มีใครเห็นครอบครัวนี้มาหลายวันแล้วครับแม้แต่อันเดียสที่ปกติเนี่ยมักจะเดินออกมาทักทายเพื่อนบ้านตามปกติครับก็เงียบหายไปเลยสุดท้ายลอเรนไมเคิลและยาขอบจึงตัดสินใจครับพากันไปที่ฟาร์มฮินเทอร์ไคเฟกแห่งนี้เว้ยไปดูเพื่อตาตัวเองดูเพื่อให้แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวนี้กันแน่ครับและพวกเขาหายไปไหนลอเรนไมเคิลและยาขอบครับเดินเข้าไปในฟาร์มพวกเขาตะโกนเรียกคนในบ้านสารพัดสารเพแต่ก็ไม่มีใครตอบกลับมาเลยครับทุกอย่างมันเงียบจนผิดปกติเมื่อเดินหาดูทั่วบริเวณฟาร์มครับก็ยังไม่เจอใครทั้งสามคนเลยตัดสินใจครับไปที่โรงนาและนี่คือจุดที่พวกเขาเจอครับกับสิ่งที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันที่สุดในชีวิตภายในโรงนาครับพวกเขาพบศพของอันเดียสเซซิเลียที่เป็นภรรยาของเขา วิกตอเรียลูกสาวของเขา และเซซิเลียหลานสาววัยเจ็ดขวบ นอนเรียงกันอยู่สี่ศพครับ ภาพที่เห็นตรงหน้าทำให้ทั้งลอเรนซ์ไมเคิลและยาขอบเนี่ยถึงกับช็อกและหวาดกลัวครับ เพราะทุกศพมีบาดแผลที่ศีรษะเหมือนกันทั้งหมด ดูเหมือนถูกของแข็งทุบอย่างแรงจนเสียชีวิตครับ เมื่อเห็นว่ามีศพอยู่สี่คน พวกเขาก็เริ่มคิดทันทีว่าแล้วสองคนที่เหลือล่ะไปไหน เพราะในบ้านนี้ยังมีมาเรียกับโยเซฟครับ หลานชายวัยสองขวบที่ยังไม่พบศพ ทั้งสามคนจึงรีบออกตามหาดีครับ หวังว่าทั้งมาเรียและโยเซฟเนี่ยอาจยังมีชีวิตอยู่ครับ และอาจจะเป็นคนเดียวที่รู้ว่าที่ฟาร์มฮินเทอร์ไคเฟกแห่งนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับ แต่พอทั้งสามคนเปิดประตูเข้าไปในบ้านครับ ความหวังที่จะได้รู้ว่าความจริงมันคืออะไรครับ มันกลับพังทลายลงทันทีครับ เพราะทั้งแม่บ้านมาเรียและหนูน้อยโยเซฟครับต่างก็เสียชีวิตแล้วเช่นเดียวกันครับ สุดท้ายคำตอบของเรื่องที่ว่าทำไมไม่มีใครติดต่อคนในบ้านนี้ได้เลย เพราะทุกคนในฟาร์มกลายเป็นศพไปหมดแล้วครับ หลังจากนั้นทั้งสามคนครับก็รีบแจ้งเจ้าที่ตำรวจทันทีครับเพื่อให้เข้ามาตรวจสอบคดีนี้ แต่พอตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุครับกลับต้องเจอกับปัญหาใหญ่ทันทีฮะเพราะสภาพฟาร์มแห่งนี้มันทั้งเละเทะครับเหมือนที่เกิดเหตุเนี่ยโดนรื้อไปทั้งหลังเว้ยพูดง่ายๆคือเหมือนมีคนพยายามทำลายหลักฐานน่ะแต่มันไม่ใช่แบบนั้นเว้ยสาเหตุที่บ้านหลังนี้มันเละเนี่ยก็เพราะว่าก่อนตำรวจจะมาถึงนะครับชาวบ้านในละแวกนั้นได้ยินข่าวว่าครอบครัวนี้เสียชีวิตและถูกฆ่ายกบ้านครับต่างก็พากันแห่มาดูด้วยความอยากรู้ บางคนเดินเข้าไปในฟาร์ม ย้ายศพ ย้ายของ หรือแม้แต่บางคนเนี่ยเข้าไปทำอาหารกินกันในครัวเว้ยแล้วมันคือบ้านที่เกิดเหตุอะทำให้สภาพเดิมของบ้านที่เกิดเหตุนะครับมันพังหมดเลยครับไม่มีอะไรที่มันเหลือเป็นหลักฐานได้เลยเพราะเป็นหมู่บ้านที่อยู่ห่างไกลครับตำรวจใช้เวลานานมากกว่าจะไปถึง และคนในพื้นที่เองเนี่ยก็ไม่รู้เรื่องการรักษาที่เกิดเหตุครับ พวกเขาคงมีเจตนาที่ดี อยากช่วยเฝ้าสถานที่จนกว่าตำรวจจะมาถึง แต่สุดท้ายกลับเป็นว่าทำลายหลักฐานซะงั้นครับ แถมในปี หนึ่งพั พันเก้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ ตอนนั้นคือเทคโนโลยีด้านนิติเวชเนี่ยมันยังอยู่ในขั้นเริ่มต้นมากๆครับ ถึงจะมีการตรวจหาลายนิ้วมือ แต่ก็ยังไม่มีเทคโนโลยี ดี เอ็น เอ ครับ หรือการตรวจทางวิทยาศาสตร์ขั้นสูงแบบยุคปัจจุบัน ตำรวจต้องอาศัยการสังเกตด้วยตาเปล่าครับ การสอบปากคำและหลักฐานทางกายภาพเท่าที่เห็นได้เท่านั้นครับ เพราะงั้นเมื่อที่เกิดเหตุถูกทำลายไปก่อน การสืบสวนก็ยิ่งยากขึ้นไปหลายเท่าครับ แต่ถึงอย่างนั้นตำรวจก็ยังคงเดินหน้าต่อไป เพื่อหาคำตอบที่ว่าใครกันแน่คือฆาตกรที่อยู่เบื้องหลังของคดีสุดสยองในฟาร์มฮินเตอร์ไคเฟกแห่งนี้ครับ หลังจากที่ตำรวจสอบปากคำเพื่อนบ้านครับ หลายคนก็ให้ข้อมูลตรงกันว่าอันเดสเนี่ยเคยเล่าเรื่องแปลกๆให้ฟังครับ ทั้งเรื่องหนังสือพิมพ์จากเมืองมิวนิกที่ไม่มีใครรู้ว่าเป็นเจ้าของ เรื่องรอยเท้าปริศนาก็เหมือนกัน ที่เดินจากป่าออกมา แล้วเข้าไปถึงห้องเครื่องในฟาร์มครับ รวมถึงเสียงแปลกๆที่ได้ยินจากห้องใต้หลังคา เพื่อนบ้านบางคนยังเล่าเพิ่มว่าแม่บ้านคนเก่าที่ชื่อว่าแคสเซลลิเกอร์เนี่ยที่เคยลาออกไปเนี่ยก็เคยได้ยินเสียงประหลาดจากห้องใต้หลังคาเหมือนกันครับ ตำรวจจึงตั้งสมมติฐานว่าคนร้ายอาจจะยังแอบอยู่ในบ้านหลังนี้มาสักพักหนึ่งแล้วครับ เขาอาจจะรอจังหวะหลอกล่อให้คนในบ้านเนี่ยออกไปที่โรงนาทีละคนทีละคน แล้วค่อยๆ ลงมือฆ่าทีละคนครับ หลังจากฆ่าทั้งสี่คนในโรงนาเสร็จ คนร้ายก็น่าจะเดินกลับเข้ามาในบ้าน เพื่อฆ่าอีกสองคนที่เหลือครับ ซึ่งทั้งหมดนี้มันทำให้ตำรวจเชื่อว่า คนร้ายอาจจะไม่ได้มาจากภายนอกในคืนที่เกิดเหตุครับ แต่เป็นใครบางคนที่แอบอยู่ในบ้านหลังนี้มานานแล้วครับ หลังจากที่ตำรวจพยายามเก็บหลักฐานที่เกิดเหตุครับ ก็พบกับเบาะแสบางอย่างที่ทำให้เชื่อได้ว่า คนร้ายเนี่ยอาจจะยังอยู่ในบ้านหลังนี้ หลังจากที่เขาทำการฆาตกรรมเสร็จแล้วครับ คือฆ่าเสร็จแล้วยังไม่หนีไปไหนเว้ย มีหลักฐานหลายอย่างที่ชี้แบบนั้นครับ อย่างเช่น ร่องรอยที่ว่าวัวในฟาร์มเนี่ยยังได้รับอาหารตามปกติครับ เหมือนมีคนดูแลอยู่ทุกวันครับ อีกทั้งในครัวเนี่ยยังเจอเศษขนมปัง และร่องรอยการหยิบเนื้อจากห้องเก็บของครับ ซึ่งคาดว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะเป็นคนกินเองเว้ย พูดง่ายๆ คือ หลังจากฆ่าทุกคนเสร็จแล้ว คนร้ายยังอยู่ในฟาร์มนี้ต่ออีกหลายวันครับ ใช้ชีวิตเหมือนอยู่ในบ้านตัวเอง ท่ามกลางศพแล้วก็เหยื่อที่ยังไม่ถูกพบเว้ย และถ้ามันเป็นอย่างที่ตำรวจสันนิษฐานจริงครับ นี่ก็คงเป็นหนึ่งในคดีฆาตกรรมที่น่าขนหัวลุกที่สุดเท่าที่เคยเกิดขึ้นเลยก็ว่าได้ เพราะคนร้ายกินอยู่กับศพครับ แต่ว่าแต่ว่ามันก็คิดในอีกทางหนึ่งที่ว่า หรือสิ่งที่ตำรวจเจอเนี่ยมันคือร่องรอยของชาวบ้านเว้ยที่ไปยุ่งกับที่เกิดเหตุ สิ่งนี้ก็เป็นได้เหมือนกันครับ ต่อมาในวันรุ่งขึ้นครับนายแพทย์โยฮันได้เดินทางมาชันสูตรศพที่โรงนาครับพอหมอโยฮันตรวจดูบาดแผลที่ศีรษะของผู้ตายทั้งหมดเนี่ยก็สรุปได้ว่าอาวุธที่ใช้สังหารเนี่ยน่าจะเป็นจอบขุดดินครับ คนร้ายน่าจะใช้มันฟาดหลังศีรษะของเหยื่อทำแบบนี้กับทุกคนจนเสียชีวิตครับ แต่สิ่งที่น่าสงสัยก็คือจอบที่ว่านะครับมันหายไปไหน ไม่มีใครพบ ไม่ว่าจะเป็นตอนที่ตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุแล้ว หรือแม้แต่ชาวบ้านที่เข้ามาดูก่อนหน้านี้ครับไม่มีใครเห็นอาวุธสังหารเลยแม้แต่คนเดียวเว้ยและนอกจากนี้ครับหมอโยฮันยังพูดเรื่องเสียที่เศร้าว่า สิ่งที่สะเทือนใจที่สุดของคดีนี้คือเซซิเลียครับ เด็กหญิงวัยเจ็ดขวบ เพราะจากการชันสูตรศพก็พบว่าหลังจากเธอถูกฟาดเข้าที่ศีรษะครับ เธอไม่ได้ตายทันทีครับ แต่ยังมีชีวิตอยู่ต่ออีกหลายชั่วโมง และที่ศีรษะของเซซิเลียครับมีร่องรอยเหมือนถูกดึงผมอย่างแรงหมอสันนิษฐานว่าเธอคงเจ็บปวดจนพยายามกำผมของตัวเองไว้กำด้วยความแน่นจนทรมานครับจนเส้นผมเนี่ยถูกดึงออกมาเป็นกระจุกครับซึ่งหมอยังพบเส้นผมของเธอเนี่ยติดอยู่บนกองฟางด้วยเด็กน้อยน่าจะพยายามครองสติสุดชีวิตครับก่อนจะเสียชีวิตลงอย่างทรมานจริงและเพราะกะโหลกของเหยื่อแต่ละคนครับมีรอยฟาดอย่างรุนแรงจนยุบทีมแพทย์จึงตัดสินใจครับแยกกะโหลกศีรษะออกจากร่างเพื่อนำไปตรวจอย่างละเอียดเพิ่มเติมที่เมืองมิวนิกครับแต่เรื่องกลับแปลกขึ้นไปอีกครับเพราะกะโหลกทั้งหมดเนี่ยหายไปในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเว้ยและไม่มีใครรู้ว่าถูกทำลายสูญหายหรือถูกเก็บไว้ไหนครับเรื่องนี้มันทำให้คดีนี้มันยิ่งน่าขนลุกขึ้นไปอีกครับเพราะศพที่ฝังไปเนี่ยไม่มีศีรษะเลยแม้แต่คนเดียวเว้ยเหมือนมีคนมาขโมยหัวครอบครัวนี้ไปอ่ะบางคนเลยคิดว่ามันอาจจะถูกนำไปทำเป็นพิธีไสยศาสตร์หรือเปล่าครับสำหรับแรงจูงใจของคดีนี้ครับตอนแรกตำรวจคิดว่าจะเป็นการปล้นชิงทรัพย์เว้ยคนร้ายอาจจะเข้ามาในฟาร์มฆ่าครอบครัวนี้ทิ้งเพื่อขโมยของมีค่าครับแต่พอสอบถามจากชาวบ้านครับคนงานและคนเร่ร่อนในละแวกนั้นครับแต่หลังจากสืบสวนครับของในบ้านไม่ได้หายไปไหนเว้ยแถมเงินสดจำนวนมากเนี่ยยังอยู่ครบในบ้านครับไม่ได้หายไปไหนเลยเมื่อเป็นแบบนี้ข้อสันนิษฐานเรื่องปล้นฆ่าเนี่ยมันถูกปัดตกไปทันทีครับและยิ่งทำให้คดีฆาตกรรมนี้ครับมันดูเต็มไปด้วยปริศนาครับชาวบ้านหลายคนให้ข้อมูลกับตำรวจว่าคนร้ายเนี่ยอาจจะมีความแค้นส่วนตัวครับบางคนเนี่ยพูดกันว่าอาจจะเป็นเรื่องของปัญหาภายในครอบครัวครับหรือไม่ก็เรื่องร่วมประเวณีระหว่างญาติที่เป็นข่าวลือหนาหูในหมู่บ้านครับซึ่งมันอาจจะเกี่ยวข้องกับลูกสาวของอันเดรสก็เป็นได้ครับอีกด้านหนึ่งก็มีคนบอกตำรวจว่าอันเดรสเนี่ยเป็นคนอารมณ์ร้อนและชอบใช้ความรุนแรงบางครั้งอาจจะทะเลาะกับคนในละแวกนั้นหรือว่าสร้างศัตรูไว้โดยที่ไม่รู้ตัวครับซึ่งอาจจะเป็นแรงจูงใจให้ใครบางคนเนี่ยกลับมาแก้แค้นด้วยแต่ถึงจะมีข้อสันนิษฐานเต็มไปหมดครับสุดท้ายคือก็ไม่มีหลักฐานชิ้นไหนที่บ่งชี้ให้แน่ชัดว่าแรงจูงใจของคนร้ายคืออะไรเว้ยและที่สำคัญคือไม่รู้ตัวคนร้ายสักคนเดียวครับไม่มีพยานไม่มีหลักฐานแน่นหนาพอจะสาวไปถึงฆาตกรได้เลยครับและนี่คือคดีฆาตกรรมฮินเทอร์ไคเฟกครับคดีฆาตกรรมปริศนาที่ดูเหมือนว่าจะเป็นผีแต่กลับมีคนอาศัยอยู่ในบ้านเว้ยแล้วล่อฆ่าคนในบ้านทีละคนทีละคนครับจริงๆคดีแบบนี้มันเกิดขึ้นหลายประเทศในโลกนะบางทีคนไร้บ้านไปอาศัยแอบอยู่ในกำแพงของบ้านเนี้ยแต่แบบอาศัยอยู่เฉยๆขโมยของกินในบ้านแต่นี่คืออาศัยอยู่ในบ้านแล้วฆ่าคนในบ้านด้วยอะแต่เราคิดว่าคดีฆาตกรรมเนี้ยมันผ่านมาร้อยกว่าปีแล้วคือมันมันปีหนึ่งเก้าสองสองอะแล้วมันจะย้อนกลับไปหาหลักฐานตอนไหนได้วะแล้วนึกสภาพคือถึงจะเป็นตอนนั้นแต่สภาพแวดล้อมที่เกิดเหตุอะมันโดนพังทลายเพราะชาวบ้านเข้ามาเฝ้าอะไอสิ่งที่ตำรวจบอกว่าคนร้ายอาศัยอยู่ในบ้านหลังจากที่เขาทำการฆาตกรรมเสร็จแล้วอะแล้วมีอาหารหายไปแล้วมีการปรุงอาหารอะผมยังคิดอยู่เลยว่าหรือเป็นเพราะชาวบ้านหรือเปล่าระหว่างที่รอตำรวจมาเนี่ยแล้วบอกว่าชาวบ้านเนี่ยเข้าไปยุ่งในครัวเข้าไปยุ่งกับของในบ้านอะคือมันยิ่งดูแบบมันยิ่งสืบยากมากขึ้นไปอีกอะแล้วสมมติว่าทุกวันนี้สืบได้รู้แล้วว่าฆาตกรเป็นใครทุกคนคิดว่าฆาตกรยังอยู่ไหมมันร้อยกว่าปีแล้วอะและนี่คือคดีฆาตกรรมฮินเทอร์ไคเฟกครับคดีฆาตกรรมปริศนาที่มีคนมาอาศัยอยู่ในบ้านและล่อฆ่าคนในบ้านทีละคนครับและพบกันใหม่ในคดีหน้าครับขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะครับบ๊ายบายครับ